สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel เองนะครับผมและวันนี้นะฮะ Seven2 Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง My Hero Academia นะครับผมกับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ 324 นั่นเองเนี่ยผมในมังงะตอนนี้จะเป็นตอนของอุรารากะล้วนๆเลย บอกเลยว่าอ่านตอนนี้ไปเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบแม่งโคตรกินอ่ะและคืออาจารย์แม่งวาดแต่ละภาพแบบรู้สึกเลยนะฮะว่านี่แหละแม่งคือโชเนนจัมป์หลังจากอาจารย์วาดมานานในช่วงแรกถ้าเกิดอ่านมังงะมานะอาจารย์จะวาดแบบเก้ๆกังๆหน่อยอ่ะแต่ช่วงหลังนี่คือแบบอาจารย์แม่งวาดมังงะออกมาได้แบบเข้าถึงอารมณ์ตัวละครมากถึงแม้ในตอนนี้บางคนจะคิดว่ามังงะ My Hero ในตอนนี้ค่อนข้างน้ำเน่าก็ตามแต่เชื่อผมเถอะนะฮะว่าต่อให้น้ำเน่าเนี่ยแต่ว่าตอนนี้คือแบบโคตรกินใจจริงๆเปิดมาที่มังงะตอนที่324ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นการย้อนความถึงขณะที่อุรารากะเนี่ยกำลังเด็กอยู่ตัวเธอที่กำลังเด็กอยู่เนี่ยเธอก็ได้เฝ้ามองผู้คนที่ผู้คนเหล่านั้นน่ะกำลังเชียร์ฮีโร่อยู่สายตาของแต่ละคนในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างมีความสุขมากพ่อแม่ของอุรารากะจังเนี่ยก็พยายามชี้ว่านู่นลูกฮีโร่แต่อุรารากะเนี่ยไม่ได้สนใจฮีโร่เขานั้นสนใจผู้คนที่กำลังมองฮีโร่อยู่ซึ่งความจำในอดีตครั้งนั้นอุรารากะรู้สึกว่าตัวเธอชอบมองใบหน้าของผู้คนที่มีความสุขตัดมาที่มังงะปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยพ่อแม่ของอุรารากะเนี่ยก็ได้เข้ามาที่หลบภัยด้วยเขากำลังจ้องมองลูกเขาในการถือโทรโข่งพูดอยู่แล้วอุรารากะก็ได้คิดในใจว่าในตอนนี้ทั้งพ่อและแม่ฉันนะทำใบหน้าที่รู้สึกเหนื่อยอยู่เสมอฉันเกลียดใบหน้าเหล่านั้นและเมื่อฉันเห็นฮีโร่กำลังปฏิบัติงานอยู่สายตาฉันก็มักจะเฝ้าดูคนปกติที่กำลังเฝ้าดูฮีโร่อยู่เสมอแล้วอุรารากะก็ได้พูดผ่านโทรโข่งออกมาว่าตัวเขาน่ะถูกทำร้ายและถูกโจมตีเต็มไปหมดเขาไม่ได้เข้มแข็งอะไรขนาดนั้นแต่แล้วก็ได้มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอคนนี้เนี่ยมิโดริยะเคยช่วยไว้ก่อนการต่อสู้กับนากองเธอพยายามช่วยอุรารากะพูดเขาน่ะต่อสู้ถึงแม้ว่าเขาน่ะจะสามารถช่วยฉันได้แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะเขาก็ยังคงต่อสู้ต่อไปแต่แล้ววัยรุ่นหัวร้อนตนนั้นก็ได้พูดออกมาว่าเฮ้ยแกพูดกับใครวะไม่ต้องบอกฉันเว้ยแล้ววัยรุ่นหัวร้อนก็ได้ตะโกนออกมาว่างั้นเธอต้องการให้เราเน่ะ cover เจ้าหมอนี่งั้นสินะไอ้เจ้าสกปรกแล้วก็เต็มไปด้วยโคลนนี่เนี่ยแล้วอุรารากะก็ได้พูดต่อมาว่าเขาคือคนเดียวที่ได้แบกรับความเจ็บปวดและภาระไว้เขาคือฮีโร่ของพวกเราพวกเราในฐานะฮีโร่พวกเราน่ะจะตอบแทนคุณกลับแน่นอนด้วยเลือดและเหงื่อของพวกเราดังนั้นแล้วขอแค่ให้เวลาพวกเราหน่อยตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำลังจ้องมองอุรารากะพูดถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้เก่งกาจเรื่องการต่อสู้หรือว่าการใช้หัวคิดแต่ว่าตอนนี้ทุกสายตาเนี่ยจับจ้องไปที่เธอแล้วอุรารากะก็ได้พูดออกมาว่าเขาน่ะยังคงต่อสู้อยู่อุรารากะเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าฉันน่ะต้องทำให้แน่ใจว่านายและคนอื่นนั้นจะสามารถยิ้มและเข้าใจกันได้ฉันรู้สึกชอบใบหน้าของผู้คนที่กำลังมีความสุขอยู่เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เดกุเนี่ยน้ำตาแตกนะเดกุได้พูดออกมาว่าอุรารากะซังแล้วอุรารากะก็ได้พูดต่อว่านะตอนนี้เรื่องความปลอดภัยของพวกคุณน่ะพวกเราไม่สามารถการันตีมันได้พวกเราก็กลัวเหมือนกับคุณพวกเราทั้งหมดที่นี่นะตรงนี้อยู่ในสถานการณ์เดียวกันแล้วอุรารากะก็ได้คิดในใจต่อว่าเขาน่ะคอยไปนู่นไปนี่ตลอดเพื่อทำหน้าที่ฮีโร่ช่วยเหลือผู้คนในขณะที่ตัวเขาน่ะถูกโจมตีอย่างสาหัสฉันต้องการให้ผู้คนน่ะเห็นแล้วก็เข้าใจสิ่งนั้นว่าตัวของมิโดริยะคุงน่ะกำลังทำอะไรอยู่ถึงคราวที่ฮีโร่นั้นเจ็บปวดและเมื่อใดก็ตามที่ฮีโร่นั้นต้องบาดเจ็บและภาพก็ได้ตัด flashback ไปในตอนที่อุรารากะยังเด็กในตอนนั้นพ่อเขาเนี่ยกำลังชี้บอกว่าอุรารากะดูนั่นสิฮีโร่อยู่นั่นน่ะแต่อุรารากะเนี่ยจ้องมองสีหน้าผู้คนอยู่ผู้คนนะตอนนั้นเนี่ยกำลังยิ้มมีความสุขมากกับการจ้องมองฮีโร่ทำภารกิจและภารกิจนั้นนะผู้คนดีใจมากที่ฮีโร่ทำสำเร็จซึ่งฮีโร่ในวันนั้นนะคือบาดเจ็บมากจากการทำภารกิจแต่ว่าเสียงเชียร์ของประชาชนนะเป็นกำลังใจให้กับฮีโร่ถึงแม้ฮีโร่จะบาดเจ็บมากแค่ไหนเนี่ยแต่ว่ากำลังใจของผู้คนเนี่ยก็คอย support ฮีโร่คนนั้นถึงแม้จะบาดเจ็บเนี่ยเขาก็ได้ชูไม้ชูมือ ครับผมยังไหวครับ แล้วอุรารากะเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากกับใบหน้าพวกนั้น นั่นคือใบหน้าของแต่ละคนที่ได้มีความสุขตัดมาที่ปัจจุบันอุรารากะก็ได้พูดต่อว่านั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมฉันน่ะถึงต้องขอความเต็มใจจากการร่วมมือ นั่นก็เพื่อวันพรุ่งนี้ที่เรานั้นสามารถยิ้มด้วยกันได้ แต่แล้วก็ได้มีภาพแวบหนึ่งที่อุรารากะเนี่ยกำลังพูดอยู่ ซึ่งคำนั้นก็คือคำว่ายิ้มด้วยกันได้ เมื่ออุรารากะได้พูดจบเนี่ยเขาได้นึกถึงใบหน้าของโทกะที่ตอนนั้นโทกะเนี่ยร้องไห้กับเขาพร้อมกับรอยยิ้ม มันเป็นการแสดงออกบอกแล้วว่าในตอนนี้เนี่ยอุรารากะนะฮะพยายามจะช่วยเหลือโทกะอยู่ ซึ่งจะตรงตามคู่เลยนะเนื่องจากว่าโชโตะเนี่ยกำลังใส่ใจดาบิอยู่ ส่วนมิโดริยะเนี่ยพยายามจะช่วยเหลือชิการาคิ เรียกได้ว่า3ตัวละครนี้เนี่ยพยายามจะช่วยเหลือเหล่าวายร้าย แล้วอุรารากะก็ได้พูดต่อว่าด้วยความช่วยเหลือของทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วได้โปรดเถอะค่ะให้เวลาเขาให้เวลามิโดริยะให้เขาได้พักผ่อนและฟื้นตัว นี่เนี่ยไม่ได้เป็นการขอที่มากไปใช่ไหมคะมิโดริยะอิซุกุนะเขาพยายามที่จะแบกรับความเจ็บปวดของพลังเขาด้วยตัวคนเดียว ตัวเขาน่ะต้องเรียนรู้อีกเยอะ แต่ว่าในตอนนี้เขาเป็นเพียงแค่นักเรียนมัธยมปลายธรรมดาธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้ว ได้โปรดให้เขา เพราะฉะนั้นได้โปรดให้เขาอยู่ที่นี่ทีค่ะ และภาพก็ตัดมาที่เดกุ ในตอนนี้เดกุเนี่ยกำลังนั่งคุกเข่าร้องไห้อยู่อุรารากะ และตัวเขาก็นึกถึงในวันที่เขาได้เจอกับอุรารากะวันแรก ในวันนั้นอุรารากะเนี่ยได้บอกเขาว่าเธอลืมผูกเชือกรองเท้านะนี่มาลางไม่ดีนะ ระวังสะดุดล้มด้วยล่ะ ภาพจากวันนั้นถึงวันนี้ที่เดกุเนี่ยยังคงจำได้แม่น และก็ได้มีคำพูดเขียนไว้ว่า นี่คือเรื่องราวก่อนที่ฉันจะได้กลายเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่มากที่สุด แล้วอุรารากะก็ได้พูดต่อว่าได้โปรดให้เขาอยู่ที่ฮีโร่อะคาเดเมียด้วยค่ะ เมื่อสิ้นเสียงของอุรารากะในตอนนี้สายตาของประชาชนเนี่ยก็ได้จ้องมองมาที่เดกุ ในตอนนี้เดกุเนี่ยกำลังนั่งคุกเข่าร้องไห้อยู่ และภาพก็ตัดมาที่ผอ.แฮมสเตอร์ผอ.แฮมสเตอร์ได้พูดออกมาว่าสิ่งนี้นะมันมากกว่าก้าวแรกนะตอนนี้ผู้คนเนี่ยทำสายตาหาเดกุแบบรู้สึกผิดผอ.แฮมสเตอร์เนี่ยก็ได้คิดในใจว่ามนุษยชาตินะดิ้นรนแม้ทางข้างหน้าจะเป็นทางที่ยากลำบากและภาพของมังงะก็ตัดมาที่เด็กคนหนึ่ง เด็กคนนี้มีชื่อว่าโคตะอิซึมิ เขานั้นเคยถูกเดกุช่วยเหลือจากการโจมตีของมัสคิวล่า เด็กคนนั้นกำลังพยายามก้าวไปหาเดกุ และภาพของมังงะก็ตัดมาที่ flashback ของเด็กคนนั้น แม่ของโคตะได้ถามไปว่าโคตะอยากได้รองเท้าคู่ไหนแล้วลูก โคตะเนี่ยก็ได้ตอบแม่ไปว่า ที่ผมต้องการมีคู่เดียวครับแม่ คู่นั้นคือสีแดง รองเท้าสีแดงคู่นั้นคือยี่ห้อเดียวกันและสีเดียวกันกับที่มิโดริยะใส่ เด็กคนนี้นั้นมองเห็นมิโดริยะเป็นไอดอล และภาพของมังงะก็ตัดจบลงตรงที่โคตะได้พุ่งตัวมาหามิโดริยะ และหญิงสาวหน้าสัตว์คนหนึ่งที่มิโดริยะเคยช่วยไว้ได้พุ่งมาหาเขา ตอนจบของมังงะได้เขียนไว้ว่า นี่คือเรื่องราวก่อนที่พวกเรานั้นจะได้กลายเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และแล้วมังงะเรื่อง My Hero Academia ตอนที่ 324 ก็ได้จบลงไป ต่อมานะฮะจะมาขอวิเคราะห์ก่อนกันแล้วกัน ผมต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่เนื้อหาหลุดเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีบางคำที่มันไม่ตรง Official เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณจักรยานของท่านในการรับฟังและคิดเห็นอีกทีหนึ่งโอเคนะฮะต่อมาจะมาขอวิเคราะห์ก่อนเลยอุรารากะเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะเหมือนว่าเธอเนี่ยจะชอบเห็นใบหน้าของผู้คนที่ได้มองไปที่ฮีโร่ปกติแล้วผู้คนเนี่ยเวลาจ้องมองฮีโร่เนี่ยก็จะรู้สึกยิ้มแบบเฮ้ยฮีโร่มาว่ะฮีโร่ทำงานสำเร็จแล้วผู้คนเนี่ยก็จะต่างยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจในตัวถึงแม้ฮีโร่คนนั้นเนี่ยจะบาดเจ็บสาหัสหรือว่าจะเหนื่อยล้ามากแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าสายตาของประชาชนเนี่ยเป็นสายตาที่สำคัญมากอุรารากะเนี่ยชอบมักจ้องมองสายตาอย่างนั้นและเธอยังพูดบ่อยว่าเธอเนี่ยค่อนข้างชอบมากกับใบหน้าที่มีความสุขของเราผู้คนเพราะฉะนั้นแล้วว่าบทนี้ต้องเป็นอุรารากะเท่านั้นถ้าเกิดเป็นอีดาเนี่ยอีดาก็จะพูดวิชาการเกินไป บาคุโกะคงจะแหกปากโวยวายอ่ะไม่ใช่ซีนอย่างนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นคนพูดมีคนเดียวนะเว้ย Present Mic ก็คงไม่ใช่อ่ะมันต้องเป็นอุรารากะเท่านั้นจริงๆและคำพูดของอุรารากะในตอนนี้เนี่ยคือแบบว่าโคตร damage และ savage มากรุนแรงจัดๆอ่ะถึงขนาดที่ว่ามิโดริยะที่กำลังฟังอยู่อ่ะก้มคุกเข่าลงไปร้องไห้เลยส่วนคัตจังในตอนนี้เนี่ยคือยืนนิ่งมากเลยนะฮะเหมือนแบบโอเคไม่ใช่บทกูเนี่ยผมยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นแล้วมังงะตอนนี้เนี่ยผมจัดให้เลยนะว่าอุรารากะเนี่ยค่อนข้างเด็ดมากจากตอนก่อนผมคิดว่าอุรารากะจะไม่พูดต่อแล้วนะสรุปคือยังพูดอยู่นะฮะและยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดผมก็หวังว่าตอนหน้าอุรารากะจะหยุดพูดนะเพราะถ้าไม่หยุดพูดเนี่ยก็ต้องฟังกันต่อโอเคนะฮะที่น่าสนใจจุดหนึ่งเนี่ยมันคือคำพูดลอยๆที่ได้เขียนไว้ว่านี่คือเรื่องราวก่อนที่ฉันจะได้กลายเป็นฮีโร่ที่ใหญ่ที่สุดคำพูดนี้เนี่ยมันคือการแสดงออกว่าณตอนนี้นะมังงะกำลังโฟกัสมาที่จุดนี้จุดนี้เนี่ยมันคือภาพรวมที่สำคัญมากเพราะปกติแล้วคำพูดนี้เนี่ยมันคือคำพูดตอนเริ่มมังงะช่วงแรกเลยจำได้ไหมนี่คือเรื่องราวก่อนที่ผมนะจะได้กลายเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคำพูดเปลี่ยนไปนะมันเขียนไว้ว่านี่คือเรื่องราวก่อนที่ฉันจะได้กลายเป็นฮีโร่ที่ใหญ่ที่สุดแต่ตอนท้ายของมังงะก็ได้เขียนไว้ต่อว่านี่คือเรื่องราวก่อนที่พวกเรานั้นใช้คำว่าพวกเราแทนคำว่าฉันนะฮะเพราะว่าตอนแรกใช้คำว่าฉันเว้ยตอนหลังก็คือใช้คำว่าพวกเรานี่คือเรื่องราวก่อนที่พวกเรานั้นจะได้กลายเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบวกกับคำพูดผอ.ที่ได้พูดในตอนก่อนว่านี่คือก้าวแรกที่ยากมากและสำคัญมากแต่ว่าตอนนี้ผอ.ก็ได้พูดออกมาว่าสิ่งนี้เนี่ยมันมากกว่าก้าวแรกสินั่นคืออาจารย์เนี่ยตั้งใจให้เราอะโฟกัสมาที่มังงะตอนนี้นะว่าจะเป็นการปูในเรื่องสำคัญต่อจากนี้และตอนท้ายของมังงะที่ได้มีโคตะวิ่งมาในตอนนี้โคตะเห็นมิโดริยะเป็นไอดอลเขาและเป็นฮีโร่สำหรับเขาฉะนั้นผมคิดว่าในตอนนี้มิโดริยะคุงเนี่ยน่าจะมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ใครอยากฟังอุรารากะพูดต่อเชิญบวกหนึ่งได้เลยแต่ผมไม่อยากฟังนะเบื่อแล้วนะครับผมจะพูดต่อขอพูดอีกนิดเดียวพอในมังงะตอนหน้าผมขอพิมพ์-1แทนกันแล้วกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับ